ผมนี่ผ่านการผ่าตัด ผมเป็นลิ้นกับแปรรั่วมาแล้ว
ใช่ค่ะ ช
ทุกวันนี้ผมก็เลยพักผ่อนเต็มที่ เรามีความสุขกับงานที่เราได้ทำเลยก็ทำให้เราสู้แล้ว
อืม
แค่เรารู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่ แล้วเราก็ไม่ไปเสี่ยงกับมันเท่านั้นเองหลายคนก็เป็นห่วงเห็นผมคิวงานเต็มทุกวัน
อืม
เราเคยพลาดมันมา เราเราคิดว่าเราแข็งแรงครับอยากบอกทุกคนว่าอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรง อันเนี้ยสำคัญที่สุดเลย ผมผ่าตัดมาผมก็เลยพยายาม save ตัวเองที่ตามที่คุณหมอแนะนำที่ทุกคนว่ากลัวว่าจะไม่พักผ่อนเพียงพอเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องของหัวใจก็อาจารย์หมอก็จะก็เอ็กซเรย์ทุกหกเดือนครับ
หลังจากเคยผ่านเหตุการณ์เฉียดเสียชีวิตมาแล้วกับภาวะลิ้นหัวใจรั่วเฉียบพลัน ที่ทำให้นักร้องหนุ่ม บ่าววี หรือวีรยุทธ์นานช้า ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน และรักษาตัวระยะเวลาหนึ่ง แต่ถึงวันนี้แฟนๆ พากันสงสัยว่าทำไมบ่าววีกลับดูแข็งแรงผิดหูผิดตา ไม่เหมือนคนเคยป่วยโรคหัวใจแม้แต่น้อย เพราะยังเดินสายเล่นคอนเสิร์ตได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียว อย่างการเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าบ่าววีจัดเต็มทั้งร้องเล่นเต้นต่อเนื่องกว่า สอง ชั่วโมง ชนิดที่ไม่ได้ทิ้งเวทีไปไหน บางช่วงถึงขนาดว่าร้องเพลงไปยืนปาดเหงื่อไป แถมยังเอนเตอร์เทนแฟนๆหน้าเวที เซลฟี่สร้างความประทับใจให้แฟนเพลงแบบสุดๆ กระทั่งผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สายตรงสัมภาษณ์บ่าววี ก็ได้รับการชี้แจงถึงเรื่องสุขภาพล่าสุดว่าดีขึ้นจากเดิมมาก แต่ด้วยคิวงานที่ตอนนี้แน่นแทบทั้งปี ตนก็จะระวังเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันไปด้วยอยู่แล้ว
โอ้งานแต่งลูกนายกวันนั้น
ค่ะ ค่ะ ๆ
อ่าออกออกเมืองกาญนี่ไปโอ้เล่นเมืองกาญนี่วิกแตกที่เมืองกาญนะประมาณ
อือพี่ขึ้นไปร้องแบบ โอ้โฮ ฟิตมากเลย
ฟิตฟิต <laughs> สนุกทุกที่เลยคิวจองเต็มเลย
ตอนนี้พี่เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทุกวันเปล่าคะ?
เกือบทุกวันถือว่าทุกวันอะเลยไม่มีวันหยุดเลย
คิวยาวถึงเมื่อไรแล้วคะตอนนี้?
ตอนนี้ถ้าคิวเต็มก็คงถึงเมษาครับเต็มเลยธันวาตุลาอะไรพฤศจิกาแล้วก็ประปรายมีมีจองมาเยอะแล้ว ของปีนี้ต้องปีนี้มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยเต็มหมดแล้ว
พี่รับงานเองเลยเปล่าคะ?
รับเองครับ รับเองแล้วก็มีผู้จัดการด้วยครับ
อืม คือเป็นอิสระแล้วไม่มีค่ายใช่ไหมคะ?
ไม่มีค่ายแล้วก็รับเองเลยครับ
อืม พี่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ย เล่นประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ?
ส่วนมากหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับ
เอนเทอร์เทนเต็มที่
เต็มที่ครับ เต็มที่
แบบหลายชั่วโมงต่อเนื่อง พี่ พี่เหนื่อยไหม หรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ?
อ่าคืออย่างนี้ผมนี่ผ่านการผ่าตัดใช่ไหมครับเพราะว่าผมเป็นลิ้นกับแปรรั่วมาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็เลยพักผ่อนเต็มที่ครับ
อืม
เพราะว่าเพื่อสู้ในงานในวันต่อไปที่เรารับงานมาแล้ว แล้วก็ผมเต็มที่กับทุกงาน บางงานก็สองชั่วโมงอย่างที่บอกบางงานก็ชั่วโมงสี่ห้า
ค่ะ อืม
บางงานก็หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าผมก็ส่วนมากหนักไปทางซัดยาวคนเดียวเลยไม่เคยหยุด
อืม เออใช่
ยาวเลย
ใช่ๆ
มีมีนักร้องเนี่ยมีในวงช่วยร้องบ้างเพลงสองเพลงที่เหลือก็ผมเลยผมไม่
ๆ
คือเรารู้สึกเรามีความสุขกับงานที่เราได้ทำมันมันเอาใจใส่มันก่อนครับ มันเลยก็ทำให้เราสู้แล้วก็อีกอย่างคือพูดตรงเลยผมพักผ่อนเต็มที่แล้วก็
อืม อืม
ผมต้องรู้ว่างานพรุ่งนี้เป็นงานแบบไหน เพราะว่าแฟนเพลงผมมันแปลกอย่างคือผมมีกลุ่มแฟนเพลงเกือบทุกรุ่นเลย เราจะรู้ว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวัยรุ่น พรุ่งนี้น่าจะเป็นงานเก็บบัตร
อืม
พรุ่งนี้น่าจะเป็นงานเลี้ยงภายใน พรุ่งนี้น่าจะเป็นงานผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เราทำการบ้านล่วงหน้านิดนึงครับ เราก็สามารถคิดไอเดียออกว่าเราต้องออกแนวไหนอะไรเงี้ยครับ คือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เราใช้มาเยอะ
ค่ะ
เราไม่พลิกตายตัวว่าเราต้องเล่นแบบนี้ตลอดอะไร บางทีเราพลิกสคริปต์สดๆตรงนั้นเลย ถ้าเราคิดว่าทำให้ตรงไหนให้แฟนเพลงมีความสุข แล้วก็ร่วมร่วมอารมณ์กับเราได้อะไรเงี้ยครับ
อืม บางงานมีเต้นไปปาดเหงื่อไป <chuckles> อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ เต็มเลยครับ ถ่ายบางทีคนยุคหลังเนี่ยแฟนเพลงยุคหลังเราต้องเข้าใจว่าเขาพกโทรศัพท์มาเพื่อจะถ่ายรูปกับศิลปิน
อืม อืม
เราจังหวะเราว่างปุ๊บ
อืม
เราก็จับโทรศัพท์เขาเซลฟี่ให้เขาด้วยแต่จะทำให้หมดทุกคนมันทำไม่ได้
อืม
แต่พยายามจะทำให้ให้ทุกคน บางทีก็เหนื่อยนะ บางทีจับไมค์ไปด้วยร้องเพลงด้วยถ่ายรูปด้วย
<chuckles>
คือมันก็ไม่
เรียกว่าเอนเทอร์เทนเต็มที่
ใช่ครับ คือเราบางทีเราก็อาจจะเสียอารมณ์คนที่อยู่ข้างหลังบ้าง เราก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจแต่ว่าให้ทุกคนเข้าใจว่าที่เราทำไปคือความสุขของทุกคนนั่นแหละแต่บางทีมันได้ไม่ทั่วถึงหมด
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดอันนั้นเองครับแล้วก็
อืม ก็คือเต็มที่ทุกงานอือ
เต็มที่ทุกงาน
อืม พี่เคยผ่าตัดมาแล้ว อย่างเงี้ย แล้วพี่ดูแลตัวเองยังไงคะ นอกจากการพักผ่อน
อ๋อ ก็คือผมผมอันดับแรกคือสิ่งสำคัญคือพักผ่อนเนี่ยแหละครับนอกจากการพักผ่อนก็คือเราเรารู้ตัวเองเราก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องอะไรพวกพวกดื่มพวกอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อาหารการกินอะไรเงี้ย แต่เราก็กินเหมือนเดิมแหละ แค่เรารู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่
อือฮึ
แล้วเราก็ไม่ไปเสี่ยงกับมันเท่านั้นเองคือเราเคยผ่านมันมาแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่เราผ่าตัดมาเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเองเราดีขึ้นเลยครับ เพราะว่าคนเรามันไม่เคยเจ็บไม่เคยปวดมันจะไม่รู้ครับ
อือ ค่ะ
พอได้เจ็บปวดมาครั้งหนึ่งจะรู้เลยว่า เออเว้ยเราต้องเป็นอย่างนี้ แต่ก่อนเราไม่ค่อยนอนไง สมมติว่าเราร้องเพลงเสร็จใช่ไหมเพื่อนชวนไปนู่นไปนี่ไปต่อกันไป คือบางทีไม่ได้ไปเหลวไหลเรื่องร้ายๆอะไรไม่มี
ค่ะ
แค่แบบแบบนั่งให้สว่างไปอย่างนั้นบางทีก็ หรือไม่ก็ไปนั่งเป็นเพื่อนกับเพื่อนกับฝูงอะไรเงี้ยกินก็ไม่กินบางที
<chuckles>
แต่เดี๋ยวนี้พอเราเลิกเลิกเราจะรู้เวลาจังหวะของมัน
ค่ะ
สมมติเราเลิกงานเที่ยงคืนปุ๊บให้เวลาตรงนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงอาบน้ำบ้างไม่อาบบ้างก็แล้วแต่ไปใช่ไหมแล้วเราก็พักผ่อนนอนมันเต็มที่แล้วแต่ก่อนเราเราก็ไปรับละครด้วยเราเล่นคอนเสิร์ตด้วย
อือฮึค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ผมทำแค่อย่างหนึ่ง
อืม
คือถ้ามีคอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตเลยแล้วก็นอนให้เต็มอิ่มถ้ารับละครก็รับละครเลยแล้วก็นอนให้เต็มอิ่มพักผ่อนให้เต็มอิ่ม
อืม อืม
เพื่อจะสู้ในงานวันต่อไปได้ คือคนเราถ้าไม่มีบทเรียนบางทีมันก็คือคิดว่าตัวเองแข็งแรงไงครับ
เออ ใช่ค่ะ
เนี่ยนี่นี่นี่เป็นเรื่องสำคัญครับ เงินนะใครๆก็อยากได้ครับแต่ว่าเราเรารู้ตัวเองละตอนเนี้ย
ค่ะ อืม
หลายคนก็เป็นห่วงเลยเห็นผมคิวงานเต็มทุกวันเลยก็บอกว่าไม่พักผ่อนบ้างหรืออะไรบ้างเลย
ใช่ <chuckles>
ผมเลยบอกว่าชีวิตนักร้องเนี่ยนะไปถามทุกคนได้เลย
อือฮึ
คืออาชีพของเขาคือบางคนเขานอนสองทุ่มแต่นักร้องเนี่ยจะนอนประมาณตีสอง
อืม อืม
ส่วนมากเกือบทุกวงครับไปเช็คได้เลย
อืม
และเวลาตื่นของเขาก็คือสามโมงหรือสี่โมงเช้าถ้าไม่มีงานด่วนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือนั่นคือการนอนเต็มอิ่ม
อืม
แต่ทีเนี้ยคนที่เขาเป็นห่วงเราเพราะเขาทำงานคนละเวลากับเรา แล้วเขาจะไม่เข้าใจวงจรชีวิตเราเขาคิดว่าเราไม่นอนมั้งทำไมเอ๊ะแต่จริงๆแล้ว
อือฮึ อืม <chuckles>
นักร้องเนี่ย หรือว่าคนอ่ามันเหนื่อยกับการเดินทาง
อือฮึ
หลายคนเลยเป็นห่วงแต่ถ้าพักผ่อนเพียงพอตามที่คิดไว้ตามที่ผมบอกเมื่อกี้
ค่ะ
ก็เหมือนคนทั่วไปอะครับ
อืม
ทีนี้มันอยู่ที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนแล้วเราเคยพลาดมันมาเราเคยเป็นมันมาเรายอมรับตัวเองเพราะว่าเราคิดว่าเราแข็งแรงครับ
อืม
คืออยากบอกทุกคนว่าอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงอันเนี้ยสำคัญที่สุดเลย
อืม
แต่ก่อนผมคิดว่าผมแข็งแรงอะผมไม่เคยป่วยผมเตะบอลผมออกกำลังผมร้องเพลงเล่นละครเล่นหนังไปได้แบบทำได้หมดงานทหารไปได้หมดมาป่วยปุ๊บรู้เลยว่าเอ้ยไอ้บ้าข้างในมันไม่ได้บอกเรานี่หว่า
ค่ะ
เนี่ยสำคัญเราเลยกลับมาดูแลตัวเองแบบการดูแลตัวเองนี้ก็ไม่ได้พิเศษอะไรไม่ใช่ต้องทานผมไม่ได้ทานยา
อืม อือฮึ
อะไรบำรุงเลยนะ
ค่ะ
ไม่มีวิตามินอะไรอะไรผมไม่ไม่มีไม่มีเลย
อือฮึ
ผมใช้ธรรมชาติในการดำเนินการชีวิตตัวเองหมดทุกอย่างแต่ว่าเราก็เวลาร้องเพลงก็ทุกคนแฟนคลับก็ถามเหมือนกันว่าทำไมเสียงยังดีเหมือนเดิมทำไม
อือฮึ
หน้าตาก็ยังดูไม่แก่ไม่อะไร
<chuckles> เหมือนเดิมมากพี่ <chuckles>
ซึ่งอยู่ผมเออใช่ อยู่แต่ว่ารูปร่างมันอาจจะท้วมไปบ้างเพราะว่ามันไปตามอายุเราก็บอกและอย่างผมผ่าตัดมาผมไม่สามารถจะออกกำลังกายหนักเหมือนเก่าได้
ค่ะ อืม
ผมก็เลยพยายาม save ตัวเองให้ดีที่สุดที่ตามที่คุณหมอแนะนำคือออกกำลังกายไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าร่างกายให้เคลื่อนไหวบ้างแล้วก็ทำงาน
อืม อะฮะ
ผมโชคดีที่ผมได้ทำงานในสิ่งที่ผมรักมันเลยทำให้ผมมีความสุขแล้วก็การพักผ่อนที่ที่ทุกคนว่ากลัวว่าจะไม่พักผ่อนเพียงพอเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับพักผ่อนเพียงพอแล้วนอนหลับเต็มอิ่มมาก
<chuckles> พี่มีต้องตรวจสุขภาพประจำอะไรยังไงไหมคะ?
ทุกเดือนทุกหกเดือนครับว่าร่างกายเราเป็นยังไงน้ำตาลเกินเท่าไหร่ไขมันมีอะไรอะไร
อือฮึ อืม
คือมันมีเกินอยู่บ้างทุกอย่างเลยครับแต่มันก็ไม่ได้เกินแบบจนล้นอัตรา
อืม อืม
พอเรารู้ว่าตรงไหนมันเกินมากไปเราก็พยายาม save ลงเรื่องของหัวใจก็คืออาจารย์หมอก็จะไปเรียกแล้วก็เอ็กซเรย์ทุกหกเดือนครับ
อืม
ผมโชคดีว่านะครับพอเราเหมือนพอผ่าตัดมาเนี่ยมันจะต้องเข้าไปหาหมอตลอดแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะเราแข็งแรงไง
อะฮะ
เราไม่ไปพบคุณหมอเลยเราก็แค่ตรวจสุขภาพประจำปีปีละครั้ง
อือ
แล้วเราไม่ได้รู้อะไรเลยแต่ไอเนี่ยทุกหกเดือนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยคุณหมอก็จะบอกมาเลยว่าไอ้ลดอันนี้นะอันนี้เยอะแล้วนะคือหันมาใส่ใจสุขภาพแต่ผมเข้าใจแหละเข้าใจตอนชีวิตเราวัยรุ่นน่ะมันมันไม่คิดหรอก
เราก็ใช้หนัก <chuckles>
ใช่ครับแล้วเราไม่คิดนะเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยป่วยไง
ใช่
ทีนี้เลยหลายคนก็เลยบอกว่าเออพอมามาเจอครั้งนี้จะรู้จริงๆนะคนไหนไม่เคยป่วยเนี่ยจะจะไม่เข้าใจหรอกจริงผมมาเป็นครั้งนึงจะรู้เลยแต่ถามทุกวันนี้ว่าเป็นคนป่วยไหมมันก็ไม่ใช่เหมือนคนป่วยแล้วครับมันแค่ว่าเราเคยป่วยมาแล้วแล้วเราก็เป็นมันอยู่แล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็อยู่กับมันไม่ได้ครับ
อืม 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 แล้วโรคหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่?
ไม่มีเลยครับไม่มีผลอะไรเลยตอนนี้ดีมากเลยครับ
อืม ก็
ระบบหายใจการร้องเพลงหรือว่าอะไรแต่เราทำงานหนักมากไม่ได้ตอนนั้นคือวิ่งให้เหนื่อยๆเหมือนสุดๆเหมือนแต่ก่อนไม่ได้
ค่ะ
แต่ชีวิตมันก็แค่ว่าเรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรนะครับแล้วก็ตอนนี้คือ หัวใจดีครับ ดีมากเลยครับ
พี่มีเทคนิคการดูแลตัวเองในวัย ห้าสิบ ยังไงบ้างคะ?
อันดับแรกอย่างที่บอกอะครับ พักผ่อนให้เพียงพอครับ
อืม
นอนให้เต็มอิ่ม
ค่ะ
นอนให้มากที่สุดเท่าที่นอนได้ หลังจากทำงานแล้วนะ พักผ่อนของผมก็ไม่มีอย่างอื่นนะ นอกจากออกกำลังกายบ้างนิดๆ แล้วก็ผมนอนหลับครับ พักผ่อนนอนหลับ เรื่องอื่นผมไม่มีนะ อาหารเสริมหรืออะไรไม่เคยใช้เลยครับ ไม่เคยทานเลย
อา
ก็มีลองบ้างแหละครับ แต่พอสามวันห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งอะไร เอ๊ะ มันก็กูรู้สึกเหมือนเดิมนี่หว่า
<chuckles>
มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเรานี่หว่า ก็ไม่เอา
อืมอืม
ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม คือดื่มน้ำ ทานข้าวเป็นเวลาแต่ว่าเวลาของเราก็ไม่เหมือนชาวบ้านอีก
อืม
พอถามว่า เพราะคนคน
<chuckles>
คนทำงานกลางคืนน่ะ
ค่ะ
เขาก็งงบางทีทำไมต้องกินกลางคืน เพราะเราทำรอบเวลาไม่เหมือนชาวบ้านนะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ แต่บางคนเขาก็ไม่เห็นเราก็บอก เอ๊ะ นั่นเราเรากินกลางคืน คือมันบางทีรอบเวลาเราไม่เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
คนเขาทำงานกลางวันก็ ก็ต้องกินกลางวัน แต่นี้เราคนทำงานกลางคืน
อืม
รอบเวลามันไม่เหมือนกัน
อืม